สวัสดีครับ พบกับผม Travel by Teak ใน Channel YouTube นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวอาหารคนเดินทางอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็เข้าเซเว่นไปเมื่อตอนเย็นนะฮะ ก็เจอเมนูหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ก็คือเมนูข้าวญี่ปุ่นและหมูผัดซอสสไตล์เกาหลีราดชีสตรา CP นะครับ ราคาอยู่ที่ 59 บาทนะครับ ก็มีความเป็นเกาหลีแล้วก็ญี่ปุ่นนะฮะ สำหรับเมนูนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาชิมกันนะฮะ ว่ารสชาติเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดกล่องก่อนนะครับ นั่งกินหลังบ้านวันนี้ลมก็เย็นดีนะฮะทุกคน กรมอุตุก็ประกาศมาว่าประเทศไทยเราก็เข้าสู่ฤดูฝนมาแล้ว 2 วันนะครับ นี่นะครับ โฉมหน้าอาหารนะฮะ ต้องเทียบกับปกนะฮะว่าตรงกันหรือเปล่านะครับ ก็ถือว่าตรงกันดีนะฮะ ใกล้เคียงกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาชิมกันนะฮะว่ารสชาติเป็นยังไงนะครับ หลังบ้านนี่ลมแรงมากเลยนะฮะทุกคน ลมพัดนะฮะ สงสัยคืนนี้น่าจะมีฝนตกนะครับ ข้าวนี่ผมว่าเขาน่าจะผัดกับกิมจินะฮะ เห็นมันเป็นสีแดงแบบนี้นะครับ นี่นะฮะ อร่อยมากเลยฮะทุกคน มันมีความเผ็ดนิดๆนะฮะ รู้สึกว่าเขาน่าจะผัดกับกิมจินะฮะ ก็เป็นซอสเกาหลีนะฮะ รสชาติผมว่าก็คล้ายๆกับซอสที่เขาใส่ผักกับกิมจินะฮะทุกคน เขาบอกว่าเขาใช้ซอสคาบี้นะฮะ ก็เป็นซอสผัดสไตล์เกาหลีนะครับ รสชาติก็จะออกคล้ายๆกิมจิหน่อยนะครับ เขาก็มีโรยผักด้วยนะฮะ ตรงกลางนะครับ อันนี้ก็เป็นหมูนะฮะ หมูเขาก็ให้ชิ้นใหญ่เลยนะฮะทุกคน พอเรากินหมูนี่เราก็จะได้กลิ่นของชีสนะฮะ โอเคครับ ก็สำหรับเมนูนี้ก็ประมาณนี้นะฮะ ก็คือเมนูข้าวญี่ปุ่นและหมูผัดซอสสไตล์เกาหลีราดชีสตรา CP นะครับ ราคาอยู่ที่ 59 บาทนะครับ ก็ราคานี้ก็ไม่แพงเกินไปนะครับ ก็สามารถซื้อได้นะฮะที่เซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ ก็ขอปิดคลิปแค่นี้นะฮะ คลิปต่อไปไปทำอะไรไปเที่ยวที่ไหน อย่าลืมกดติดตามช่อง Travel by Teak นะครับ เก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วย สวัสดีครับ